ไป
หัวหน้าสวี
ฉันจัดการเอง
หัวหน้าสวี
ไม่ต้องพูดมาก
หัวหน้าสวี
ลงไปให้หมดมีระเบิดเร็วเข้า
ฮัลโหล
เปิดผ้าที่อยู่ด้านหน้าของแกออก
นายเป็นใคร
ลินเจียต้อง ลงจากรถซะ
ฉันเป็นใครไม่สำคัญหรอก ถ้านายไม่อยากจะเละเป็นชิ้นๆในทันทีแล้วก็ก็ทำตามที่ฉันบอกซะ
อย่าขยับ ลินเจียต้อง รีบลงจากรถซะ ถอยหลัง ชิวเจีย รีบอพยพฝูงชนทันทีเรียกกำลังเสริมมาแล้วก็ให้นำรถตัดสัญญาณระเบิดมาด้วยผมสงสัยว่านี่จะเป็นระเบิดที่ควบคุมจากระยะไกล
นายเป็นคนของลุงเตียวละสิ
ไม่ต้องอย่างเชิงแล้วอะกุย คนที่ฆ่าได้กระทั่งพี่น้องตัวเองแบบนาย ตายด้วยวิธีนี้ ยุติธรรมสุดๆ
ไป แล้วอาเฟิงจะทำยังไง
นายออกไปก่อนเร็วเข้าไป
พวกเราหนีกันไปแบบนี้แล้วอาเฟิงจะทำยังไง
นายโง่หรือไงฮะอาเฟิงอาเฟิงไม่มีอาเฟิงนายหนีไปได้ไหมล่ะ
ยุติธรรมจริงๆด้วย ได้เปิดหูเปิดตา กลอุบายของคนแซ่เตียวมาตั้งนาน ฉันฉันก็ยัง หลงกลอุบายเก่าๆของเขาอีกจนได้ ทำได้แค่ โทษที ฉันมันโง่เอง
หัวหน้าชิวผมสงสัยว่าคนที่ควบคุมระเบิดจะอยู่ใกล้ๆคุณพาคนหนึ่งกลุ่มไปค้นหาบนตึกที่อยู่ใกล้ๆหน่อยนะต้องระวังความปลอดภัยด้วยนะ
ทีมเอไปกับฉัน เจ้าหน้าที่ตำรวจหลูสามารถเริ่มได้แล้ว
ได้
กำลังตัดสัญญาณระเบิด
ฉายจื้อเฟิงรอนายอยู่ข้างล่างนานมากแล้วนะ นายลงไปอธิบายกับเขาด้วยตัวเองเถอะ บ้าเอ้ย
อาจารย์คะตัดสัญญาณระเบิดแล้วค่ะ
โอเค จับกุมผู้ต้องสงสัยซะเตรียมกู้ระเบิดลงมือ
ลงมือ ลงมือ พาตัวไป
เตรียมกู้ระเบิด
แม่ แม่ แม่ฟื้นสิ แม่ แม่
เหล่าสุย เหล่าสุย ไม่พบร่องรอยอะไรรอบๆตึกเลย เพราะฉะนั้นระเบิดที่ร้านสปาเท้าเมืองลู่มุ่งมาที่อากุย
เรื่องสำคัญที่ต้องรีบจัดการในตอนนี้ต้องหาตัวมือวางระเบิดให้เจอโดยเร็วที่สุด ไปหาอากุยที่โรงพยาบาล
อ่ะ
ไม่ต้องเกรงใจ
ผมขอตัวก่อนนะครับ
อ่าโอเค
อากุยหลบหนีมาเป็นเวลาเจ็ดปี ทำไมพอเพิ่งกลับมา ก็มีคนจะฆ่าเขาเลย ทำไมระเบิดเมื่อเจ็ดปีก่อนจู่ๆก็ปรากฏอยู่ที่ร้านสปาเท้าเมืองลู่
อีกเดี๋ยวถามอากุยก็จะรู้เรื่องทั้งหมดเอง
อาจารย์ หัวหน้าชิว
ลุอิน เธอไปพักก่อน ลินเจต้ง พวกเรารู้เรื่องของนายหมดแล้ว ทางที่ดีในสารภาพมาตามตรงให้ความร่วมมือหน่อย ตอนนี้ฉันจะถามนายว่าระเบิดที่ร้านสปาเท้าเหมิงลู่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ครับ
ผมได้วางแผนปฏิบัติการเรียบร้อยแล้วครับ ครับ วางใจได้ครับ
ใช้เหวินเจวียนเตียงสามห้องหกลูกชายของเธอจะเข้ามาตอนค่ำๆนะคุณช่วยดูแลหน่อยนะระวังเรื่องการทำแผลด้วย
ชัยเหวินเจวียน
ดีมาก ขอบใจมากนะ
คุณหมอเฉิน
เชิญครับป้าหัวหน้าสุยสวัสดีครับ
เมื่อสักครู่ได้ยินคุณพูดว่ามีผู้ป่วยคนหนึ่งชื่อชัยเหวินเจี้ยน
อ๋อก็คือคุณแม่ของไฉจื้อเฟยคนที่คุณรู้จักนั่นแหละ
น้าชัยป่วยเหรอครับเธอป่วยเป็นอะไร
เอ่อความดันโลหิตสูง จู่ๆก็เป็นลมล้มไป โชคดีที่ลูกชายของเธอพามาส่งได้ทันเวลา
คุณหมายความว่าชัยจื้อเฟยเป็นคนส่งแม่ของเขามาเหรอครับ
ใช่ครับ ภาวะบกพร่องทางสติปัญญาของเขาก่อนหน้านี้เกิดจากการกดทับของเส้นประสาท แบบเขาเนี่ย เคสแบบเขาเนี่ยเห็นน้อยมากที่ยังสามารถค่อยๆฟื้นตัวหลังจากโตเป็นผู้ใหญ่ตั้งแต่สองปีที่แล้วคลื่นไฟฟ้าสมองแสดงผลว่าเขาค่อยๆเริ่มดีขึ้นซึ่งเหมือนว่าตอนนี้เขาฟื้นตัวขึ้นได้ดีมาก อะไรกันเนี่ยอย่าตื่นตระหนกก่อนแล้วตื่นตระหนกทุกคนอย่าตื่นตระหนกก่อน เกิดอะไรขึ้น อย่าตื่นตระหนกผมเป็นตำรวจอย่าตื่นตระหนก
เคลื่อนย้ายระเบิดเดี๋ยวนี้
หลีกไป
เร็วเข้า
ระเบิ
หลีกไป
ด
เร็วเร็วเข้า
หลีกไปหลีกไป
หลบไป
ถอยออกไปถอยออกไป
หลบไปหลบไป หลีกไป หลีกไป หลีกหน่อย
หลีกไป
หลีกไปเร็วเข้าหลีก
เร็วเข้าหลีกไป หลีกไปเร็วเข้าหลีกไป
มีระเบิดเหรอจริงหรือเปล่าเนี่ย
ไปเถอะไป
หลีกไปครับ
มีระเบิดจริงๆ
คนไข้ไหนว่าขาเจ็บ
เอาไปเร็วเข้าเร็ว
รีบไป
หมอ
เข้าไป
กันเถอะอย่าอยู่เลยอันตรายมาก
อีกแล้วเนี่ย
หนีเร็ว
เลยหนีเร็ว
ไปเร็ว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 เข้า เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
ไม่ต้องตื่นตระหนกไม่ต้องตื่นตระหนก
ด้วย
หลีกไป แล้วอ่ะ อ๋อ เอ้ย โรงงานเคมีเฉิงเป่ย
เฮ้ยมอเตอร์ไซค์ฉันเฮ้ยมอเตอร์ไซค์ฉัน เฮ้ยมอไซค์ฉันเฮ้ยมอไซค์ฉัน
หลีกไปหลีกไป
หลีกไป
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 ถอยไปให้หมด
ครับหลีกไปหลีกไป
หลีกไปถอยไปให้หมด
หลีกไป
หลีกไปครับถอยไปให้หมด
หัวหน้าสวี
ฉันจัดการเอง
หัวหน้าสวี
ไม่ต้องพูดมาก
หัวหน้าสวี
ลงไปให้หมดมีระเบิดเร็วเข้า ดวงดีจริงๆเป็นระเบิดปลอม ลูวิน
หัวหน้าสวีแย่แล้วอากุ้ยหนีไปแล้วค่ะ
อะไรนะ
ฉันกำลังขับรถตามเขาอยู่
งั้นเธอตามเขาไปติดๆนะฉันจะไปในทันทีเธออย่าทำอะไรผีผลามเด็ดขาด
รับทราบค่ะ
อากุยหนีไปแล้ว
อะไรนะอากุยหนีไปแล้วเหรอ
เฉินเฟยนายอยู่จัดการที่นี่
ครับระวังตัวด้วยครับ
เฉียวเจ๋ออีกเดี๋ยวเราแยกย้ายกันปฏิบัติการคุณไปที่บ้านฉายจิวเฟยผมรู้สึกว่าเขามีพิรุธผมจะไปตามอากุย
โอเค อันตรายมากคุณระวังด้วยนะ
วางใจได้ผมรับปากถิงๆแล้วว่าจะไปฉลองวันเกิดกับเธออย่าลืมนะ คุณเองก็ถูกเชิญด้วย วางใจได้